การแสดงจาก ลูกทุ่งสวยลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวันปรบมือสักครั้งบรรเลงใจครับ สวมบทบาทเป็นแก้วตา แก้วตานั้นเป็นหลานสาวของหานณรงค์ ซึ่งหานณรงค์นั้นรักและหวงแก้วตาผู้เป็นหลานยิ่งนัก ติดตามไปด้วย จิ้งหรีดเขียวแวะเยี่ยวปั๊มเช็ค คิงบวยวงเทวันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ของจิ้งหรีดขาววงเทวันครับ ถ้ารัก ชมได้นะครับ ตามสื่อสถานีวิทยุหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube
ฉ่ำมากเลยวันนี้ลิเกฉ่ำฉ่ำ เมื่อแสงทอง ส่องฟ้า ฝูงสักุณา บินผ่าน ออกจากบ้านความทุกข์ ค้นหาความสุขแสงสะท้อน ดอกทานตะวัน ยามเช้า ออกมาเข้าสีทอง อันความสวย แม่สอดส่อง เมื่อสีทอง เข้ามาสอน ชีวิตของสาว ไม่มี กำหนดเปรียบเหมือนดังบท ละคร ฉันเองไม่ชื่อว่าแก้วตา เป็นหลานของท่านลุงหานณรงค์ทุกวันนี้แอบหลงรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง อย่าอย่าสิอย่าทำอย่างนี้สิฉันยังอยากจะบอกรักกับเขาแต่เขาไม่รักฉันน่ะ
เป็นผู้หญิงดีแล้วบอกรักไปก่อนถ้าไม่ถ้าไม่บอกเดี๋ยวอดยัดหา
อาจจะคุยไปก่อน
เดี๋ยวเราร้องสักหนึ่งกระเบื้อง ข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลาย
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยจ้ะ
ต้องมองขวา
ขอบคุณนะคะ
ซ้าย
เออ
จงจำเอาไว้ คุณเอ๋ ย
ขอบคุณค่ะ
ข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา พอสิบล้อมา ข้ามเลย
ขอบคุณนะ
ยังจะรอดไหมละบวย ให้เขาข้ามเลยเนี่ย
แกก็ข้ามสะพานลอยสิ เออ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม อุ๊ย
อ่ะใจเย็นๆนะติดได้ไหมจ๊ะ
ไม่
เวทีวันนี้สูงนิดนึง
อยาก อยากจะนอนรับแต่ดูลงถุงเท้าสิ ถ้านอนรับที่เปียกนี่
ขอบคุณนะคะเธอรู้หรือเปล่าทุกวันนี้ฉันกลุ้มใจจริงๆรักอยู่คนหนึ่งก็ไม่กล้าจะบอกเขาพี่เพชรเขาจะรักฉันบ้างหรือเปล่าเธอว่าไหม
รักสิฉันมองเห็นตาเขานะตาเขาปลัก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 อะ
แค่ใจเย็นๆนะคะ
ถ้ามันให้ยากมามามาตรงนี้มาแขนนี้แขนนี้ว่างอยู่
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ขอบคุณค่ะ บอกติดสิเพราะฉันรับไม่ได้ ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะคะที่ฝากมาด้วยแล้วก็มาเป็นกำลังใจพี่ด้วยวันนี้ฉันแต่งตัวซะสวยเลยอะสวยหรือยังจ๊ะ
สวยมาก รอด
ล้ม
สวยต้องสวยมากแต่ถุงเท้าเปียก
<laughs> ไม่เป็นไรเราชุ่มฉ่ำนี่ไปหาพี่เพชรกันไหม
ไปสิ
ความรักปักใจ ไม่ อยู่ช้างความรักปักใจ ไม่ อยู่ช้าไปหาพี่เพชรดังใจว่า เออ เออ มุ่งหน้าไปไปเขามาอยากฉันอยากจะติดดอกใหญ่ๆมันเธอก็ได้เห็นฉันบ้าง
แก้วตานั้นมีใจรักต่อเจ้าเพชร ถึงเจ้าเพชรจะเป็นอย่างไรแก้วตานั้นก็รักโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อหางตะลงที่เป็น